ตอนที่ 1139 บางคนอยากขี้เกียจ จัดพิมพ์โดยบิก อัลเบิร์ตเป็นไอ้สารเลวที่เขาไปเที่ยวและทิ้งทุกอย่างไว้ที่เรา เมื่อเร็วๆนี้เฟร็ดจอร์จและลีจอแดนรู้สึกค่อนข้างซับซ้อนนับตั้งแต่การป้องกันตัวจากศาสตร์มืดกลายเป็นที่รู้จักในแวดวงมือปราบมาร พวกเขาได้รับคำสั่งจำนวนมากจากกระทรวงเวทมนต์อย่างรวดเร็ว ในความเป็นจริงร้านค้าไม่เพียงแต่ได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากจากกระทรวงเวทมนต์เท่านั้น แต่ยังได้รับคำสั่งซื้อทางไปรษณีย์จำนวนมากจากนกฮูกทุกวันอีกด้วย นอกจากนี้ยังต้องจัดการกับพ่อมดที่มาที่ร้านเพื่อซื้อไอเทมป้องกันตัวจากศาสตร์มืดอีกด้วย ทำให้ไอเทมป้องกันตัวจากศาสตร์มืดขายหมด แม้ว่าลูปินจะได้รับความช่วยเหลือ พวกเขาทั้งสามก็ยังยุ่งมากทุกวัน ใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดและมีความสุข แค่คิดถึงอัลเบิร์ตที่เดินทางหลังแต่งงานไปไหนมาไหน ทั้งสามคนก็เริ่มไม่สมดุล ไม่มีทางทุกคนทำงานหนักเพื่อหาเงินแต่เจ้าสารเลวนั่นแค่เล่นๆและตกปลาคุณจะไม่โกรธแล้วลากเขามาร่วมงานกันได้ยังไง อัลเบิร์ตไม่ได้บอกว่าจะมีใครมาช่วยเราเร็วๆนี้เหรอ ลีจอแดนกำลังตรวจทานพัสดุที่จะถูกส่งไปยังกระทรวงเวทมนต์ในวันนี้ ผ่านไปหลายวันแล้วยังไม่มีใครมาเลย ไม่ใช่ว่าทั้งสามคนไม่ได้คิดที่จะจ้างผู้ช่วย แต่พวกเขาก็ยังกังวลอยู่ดี มีคนไม่กี่คนที่อิจฉาเงินก้อนใหญ่ที่พวกเขาหาได้ในช่วงนี้ มีกระทั่งไอ้สารเลวที่ไปฟ้องร้องพวกเขาในข้อหาผูกขาดเวทมนต์ดำปลอมๆก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกระเทียมหอม อย่างไรก็ตามผู้ลอกเลียนแบบจำนวนมากถูกปราบปรามโดยสำนักงานลาดตระเวนป้องกันคาถาและอุปกรณ์ป้องกันปลอม และอาเธอร์พ่อของพวกเขาก็ช่วยพวกเขาจากปัญหาได้มาก ส่วนคนที่ไปกระทรวงเวทมนต์เพื่อประท้วงและเปิดโปงเรื่องลี้ลับในหนังสือพิมพ์ละ มันไม่มีประโยชน์ทั้งหมด เนื่องจากคำขอของสครีเอ็มเจวนั้นง่ายมาก ให้สร้างไอเทมป้องกันมนต์ดำที่มีคุณสมบัติเหมาะสม หากคุณกล้าหลอกลวงผู้คนด้วยไอเทมป้องกันมนต์ดำปลอม คุณจะถูกปรับและจำคุก ขณะที่พวกเขากำลังบ่นและยืนยันบัญชีของพวกเขา เสียงกริ่งของร้านก็ดังขึ้น พวกเขาทั้งสามมองออกไปที่ประตูและเห็นแชนน่าสวมชุดฤดูร้อนเดินเข้าไปในร้านและทักทายทั้งสามคนด้วยรอยยิ้ม เป็นได้ไหม คุณก็แค่ อัลเบิร์ตบอกว่า ผู้ช่วย พวกเขาทั้งสามมองที่ชานน่าอย่างคาดหวัง โดยหวังว่าจะได้รับคำตอบที่พวกเขาต้องการได้ยิน คุณทำทั้งหมดให้เสร็จในคราวเดียวไม่ได้เหรอ แชนน่ามองดูที่ร้านและพบว่าตู้หลายตู้ในร้านว่างเปล่าและมีกองพัสดุอยู่เต็มพื้น ใช่อัลเบิร์ตบอกฉันว่าคุณยุ่งมากเมื่อเร็วๆนี้และขอให้ฉันมาช่วยคุณจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดในตอนนี้ ชานน่ามองไปที่คนทั้งสามที่กำลังมองอยู่กันอย่างกระตือรือร้นรู้สึกตลกดี เยี่ยมมากในที่สุดฉันก็สามารถกำจัดงานที่น่ารำคาญนี้ออกไปได้แล้ว ลีจอแดนมีอารมณ์ดีและมอบเรื่องนี้ให้กับชานาอย่างเด็ดขาด พูดตามตรงทักษะทางคณิตศาสตร์ของเขานั้นปานกลางและงานบ้านในร้านทำให้เขาแทบคลั่ง นี่คืองานของฉันเหรอ ใช่นี่คืองานของคุณ ลีจอแดนส่งคำสั่งซื้อนกฮูกให้แชนน่าอีกครั้ง คุณต้องจัดการคำสั่งซื้อทางไปรษณีย์ของนกฮูก ช่วยตรวจสอบปริมาณการส่งทางไปรษณีย์ทุกเย็น และนั่นคือที่ตั้งของคุณ ขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้ไปที่ตำแหน่งแคชเชียร์ที่แผนกต้อนรับ นี่คือรายการราคาของสินค้าในร้าน คุณมีหน้าที่คำนวณมูลค่าการซื้อขายของวันทุกวัน สิ่งที่น่ารำคาญเหล่านั้นทำให้ฉันปวดหัวอยู่เสมอ ลีจอแดนมีความสุขมากที่สามารถส่งมอบสิ่งที่น่าเบื่อเหล่านี้ได้ในที่สุด และงานที่ละเอียดอ่อนของคนอื่น มีคำสั่งซื้อนกฮูกมากมายทุกวัน ชานน่าดูรายงานในมือของเธอและรู้สึกประหลาดใจมากกับปริมาณการขายที่สูงและผลกำไรของไอเทมป้องกันมนต์ดำใช่ยอดขายมันน่าทึ่งมากจนเราต้องรีบ เฟร็ดอดไม่ได้ที่จะบ่นว่าบางครั้งฉันเกือบจะคิดว่าเรากำลังเปิดการป้องกันร้านศิลปะมืด ตอนนี้ทุกคนไม่รู้สึกปลอดภัย แชนนาบยักหน้าเพื่อแสดงความเข้าใจของเธอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออุปกรณ์ป้องกันที่เรามีที่นี่รับประกันและอนุมัติโดยมือปราบมาร เราจะไม่ซื้อผลิตภัณฑ์ที่ด้อยคุณภาพ จอร์จมองดูแพ็กเกจที่ซ้อนกันและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ สิ่งเหล่านี้มาจากอัลเบิร์ตจริงๆ เครดิตพิเศษ ฉันกล้าพูดได้เลยว่าผู้ชายคนนั้นคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เขาเลยลากเราไปทำงานหนัก ผู้ชายคนนั้นชอบที่จะบังคับคนอื่น แชนน่าพูดด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามคุณได้รับเรือเกลเลียนดังนั้นมันควรจะถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ นั่นก็จริงแต่ก็แค่ไม่สมดุลนิดหน่อย เฟร็ดรู้สึกหดหู่เล็กน้อย เรากำลังยุ่งอยู่กับการทำงานหาเงิน ในขณะที่ผู้ชายคนนั้นกำลังพักผ่อนใครทำให้หัวหน้าของผู้ชายคนนั้นทำงานได้ดีขนาดนี้ แชนน่าชื่นชมความสามารถของอัลเบิร์ต ใครจะคิดว่าอัลเบิร์ตจะได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงเวทมนต์จะสามารถขายไอเทมป้องกันเวทมนต์ดำได้ เห็นได้ชัดว่าคุณชอบที่จะขี้เกียจ แต่คุณมักจะพูดถึงการทิ้งงานให้กับคนที่เหมาะสม ลี่จอแดนอดไม่ได้ที่จะบ่นฉันได้ยินมาว่าเรือเกลเลียนที่กระทรวงเวทมนต์ใช้เพื่อซื้อเครื่องมือป้องกันตัวจากศาสตร์มืดนั้นจริงๆแล้วกระทรวงเวทมนต์ได้มาจากการปรับผู้เสพความตาย จอร์จพูดทันที ผู้เสพความตายที่ดี คุณแน่ใจหรือ ซานน่าเงยหน้าขึ้นโดยสงสัยว่าเธอได้ยินผิดไป ว่ากันว่าสคริมเจอต้องการฆ่าผู้เสพความตายทั้งหมด จอร์จอยากจะหัวเราะเมื่อเขาพูดถึงเรื่องนี้ ทำไมฉันไม่รู้ เฟร็ดถามอย่างสงสัย หยุดหัวเราะแล้วพูดต่อ ลีจอแดนสนใจเรื่องซุบซิบแบบนั้นมาก ต่อมาดูเหมือนว่าลูเซียส มัลฟอยเป็นเลือดบริสุทธิ์ที่มีชื่อเสียง เขาจึงปรับครอบครัวของเขา 50,000 เกลเลียน และให้โอกาสเขาจำคุกตลอดชีวิต จอร์จรู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษเมื่อเห็นโชคร้ายของครอบครัวมัลฟอย พวกมัลฟอยรวยพอที่จะซื้อจำคุกตลอดชีวิต คุณได้ยินเรื่องนั้นมาจากไหน ดิกอรีบอกฉันครั้งที่แล้ว จอร์จพูดด้วยรอยยิ้ม เรื่องนี้ไม่ควรเป็นความลับในกระทรวงเวทมนต์ ฉันต้องบอกว่ารัฐมนตรีคนใหม่ของเรามักจะนำความประหลาดใจมาสู่ผู้คนเสมอ กระทรวงเวทมนต์จะยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆ ซันน่ารู้สึกประหลาดใจมากและพูดพร้อมกับขมวดคิ้ว ฉันคิดว่านี่เหมือนกับการปล้นอย่างโจ่งแจ้ง แต่ไม่มีใครคัดค้านเลย อาจเป็นเพราะพนักงานกระทรวงเวทมนต์ทุกคนได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ จอร์จเดาเหตุผลว่าทำไมสคริมเจอจึงกล้าทำเช่นนี้ ใครๆต่างก็เกลียดชังผู้เสพความตายและอยากจะฆ่าพวกเขาทั้งหมด ใครจะสนล่ะว่านี่ไม่สมเหตุสมผล ปรัชนีอัญประกาศคู่ ผลประโยชน์ เท่าที่ฉันรู้รัฐมนตรีคนใหม่ของเราใช้ค่าปรับเพื่อซื้ออุปกรณ์ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดให้กับพนักงานกระทรวงเวทมนต์ทุกคน จอร์จพูดและชี้ไปที่กองพัสดุข้างๆเขา สรุปแล้วสครีเอ็มเจวซื้อกระทรวงเวทมนต์ทั้งหมดเหรอ ใช่อาจจะใช้เรือเกลเลียนของผู้เสพความตายต่อสู้กับผู้เสพความตาย ตอนนี้ทุกคนเกลียดชังผู้เสพความตายเหล่านั้น และไม่มีใครคิดว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น ฉันสงสัยว่านี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมของอัลเบิร์ตสำหรับสคราย เฟร็ดพูดอย่างยินดี ไม่อย่างนั้นใครจะคิดไอเดียแย่ๆแบบนั้นได้ มันเหมือนกับสิ่งที่อัลเบิร์ตจะทำจริงๆ ลีจอร์แดนพยักหน้าเห็นด้วย ผู้ชายคนนั้นชอบสถานการณ์แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และเขาไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาชนะมากี่ครั้งแล้ว เรือเกลเลียนส่วนใหญ่ที่ถูกปรับจากมัลฟอยและเพื่อนๆของเขาหลั่งไหลเข้าไปในกระเป๋าของพวกเขาโดยการซื้อไอเทมป้องกันเวทมนต์ดำ แต่พวกเขาต้องการสิ่งเหล่านี้จริงๆเหรอ ฉันหมายถึง คุณไม่รู้หรอกว่าพวกเขาป้องกันศาสตร์มืดได้แย่แค่ไหน พนักงานหลายคนของกระทรวงเวทมนต์ไม่สามารถใช้แม้แต่เครื่องรางเกราะเหล็กได้ จอร์จอธิบาย พ่อมดในกระทรวงเวทมนต์แย่มากจนไม่สามารถใช้เครื่องรางเกราะเหล็กได้หรือ ชานน่าแสดงความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ พ่อมดที่สามารถทำงานในกระทรวงเวทมนต์มีคะแนนดีไม่ใช่หรือ ทำไมมันยืดเยื้อจัง นั่นเป็นเพราะเราโชคดีที่ได้พบกับอัลเบิร์ตผู้ที่เต็มใจสอนเรา หลังจากช่วยจัดเรียงอีเมลของวันนี้ เฟร็ดก็หันกลับมาแล้วถามว่า คุณควรจะกินสปาเกตตี้เป็นมื้อเย็นนะ บะหมี่แบบไหน ชานน่าไม่ตอบเลย อาหารเย็นวันนี้ จอร์จอธิบาย ฉันจะขอให้เอลฟ์ประจำบ้านช่วยเตรียมส่วนเพิ่มเติมในภายหลัง อัลเบิร์ตยังจ้างเอลฟ์ประจำบ้านมาช่วยดูแลชีวิตพวกเราด้วย ลีจอร์แดนอธิบายว่า ยังไงก็ตามทักษะการทำอาหารของด็อบบี้นั้นดีมาก คุณจะรู้ในภายหลัง จะ6 โมงแล้วฉันกล้าบอกได้เลยว่าวันนี้ดิกอรี่มาสายอีกแล้ว จู่ๆเฟร็ดก็พูดขึ้น แล้วเราจะส่งจดหมายอื่นออกไปก่อนไหม ใครบอกว่าฉันมาสาย1 นาที 37 วินาที จอร์จพูดพร้อมเขย่านาฬิกาพก ถ้าอย่างนั้นนาฬิกาพกของคุณจะต้องเร็วกว่านี้ ดิกอรี่ไม่สนใจสายตาของเขาจ้องมองไปที่พัสดุที่อยู่ตรงมุมร้าน และเขาเริ่มเรียกพนักงานกระทรวงเวทมนต์คนอื่นๆให้ช่วยตรวจสอบและยอมรับมัน ทั้งหมด 50 ชิ้น หลังจากที่พวกเขาใส่พัสดุลงในถุงยืดไร้รอยต่อ พวกเขาก็พาจอร์จไปที่กริงกอตส์และชำระเงินทันที นี่คือเหตุผลที่อัลเบิร์ตยินดีมอบส่วนลด 20% ให้กับกระทรวงเวทมนต์ แม้ว่าดูเหมือนว่าพวกเขาจะสร้างเกลเลียนได้น้อยกว่ามาก แต่จริงๆแล้วพวกเขาก็ไม่ขาดทุน เพราะพวกเขาตั้งราคาเอง แม้ว่าจะสูงกว่านี้แต่คนอื่นก็ไม่รู้ไม่ต้องพูดถึงว่ามันสามารถสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับตัวเองได้ น่าอิจฉาจริงๆ ฉันอิจฉาจังเลยคุณมีผู้ติดตาม2 คนแล้ว ไม่อย่าพูดไร้สาระ ดิกอรีทำท่าทางเขินอาย หนึ่งในนั้นมาที่นี่เพื่อให้เงิน อีกคนมาที่นี่เพื่อตรวจสอบคุณภาพของไอเทมป้องกันเวทมนต์ดำ และฉันก็เป็นแค่เด็กทำธุระ เดิมทีเราตั้งใจว่าจะขอให้ดิกอรี่มาช่วยที่ร้าน เฟร็ดยักไหล่ แต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้ไปทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อของฉัน แต่ตอนนี้ซันน่าอยู่ที่นี่เราไม่ต้องการคุณอีกต่อไป มันเศร้าจริงๆ ดิกอรีหยิบจดหมายออกมาจากกระเป๋าของเขาแล้วส่งให้เฟร็ด นี่คือคำขอของกระทรวงเวทมนต์สำหรับการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ถ้าคุณทำได้ เราทำไม่ได้ตอนนี้เรายุ่งเกินไปและเราไม่คิดว่าเราจะมีความสามารถ เฟร็ดขัดจังหวะ ฉันจะส่งต่อจดหมายให้อัลเบิร์ต แต่คุณก็รู้ด้วยว่าเขากำลังเดินทางหลังแต่งงาน และไม่มีใครเลย เขาไปอยู่ที่ไหนเราก็ได้แต่รอและเราจะตอบกลับโดยเร็วที่สุด ตกลงฉันจะออกไปก่อนแล้วคุณก็สามารถส่งชุดต่อไปโดยเร็วที่สุด ดิกอรีรู้สึกทำอะไรไม่ถูกเล็กน้อย แต่เขาก็รู้ดีว่าไม่ควรรบกวนทริปหลังงานแต่งงานของอัลเบิร์ตในตอนนี้ ฉันลุกไม่ทันมีเรื่องให้ทำมากมายทุกวันเราแทบจะหมดแรงแล้ว เฟร็ดมองดูดิกอรีที่จากไปและอดไม่ได้ที่จะบ่น อีกอย่างฉันเกือบลืมอะไรบางอย่างยาของคุณเป็นยังไงบ้าง ลีจอแดนหันกลับมาถาม คุณทำยาชูกำลังพลังได้ไหม โอ้ ไม่มีปัญหา ใบรับรองยาของฉันได้ดีแชนน่าถามอย่างสงสัย คุณต้องการให้ฉันชงยาชูกำลังพลัง ใช่เราต้องการสิ่งนั้นเพื่อให้กระฉับกระเฉง การทำงานทุกวันเหนื่อยเกินไปเรา3 คนมีระดับยาเฉลี่ยเราเคยใช้น้ำสต๊อกที่อัลเบิร์ตทิ้งไว้ แต่มันหมดไปแล้วใน2 วันที่ผ่านมา ลีจอแดนพูดและมองไปที่เฟร็ด ฉันจำได้ว่าอัลเบิร์ตทิ้งสูตรสำหรับยาชูกำลังพลังไว้ รอสักครู่ เฟร็ดเดินเข้าไปข้างในแล้วหยิบสมุดบันทึกออกมาอย่างรวดเร็ว เป็นยังไงบ้าง มันคงจะไม่เป็นไรถ้าคุณทำตามสูตร ชาน่าพลิกดูสูตรของยาชูกำลังพลังและถามอย่างสงสัย นี่คือเวอร์ชั่นปรับปรุงของอัลเบิร์ตหรือเปล่า ขวา ในขณะนี้เสียงของจอร์จดังมาจากด้านนอก ช่วยขนพัสดุทางไปรษณีย์ทั้งหมดออกไป จอร์จเรียกบุรุษไปรษณีย์ไปพร้อมกันพร้อมกับนกฮูกกลุ่มใหญ่ มีคนไม่กี่คนกำลังตรวจทานและปล่อยให้นกฮูกออกไปพร้อมกับพัสดุ พวกเขายุ่งจนท้องฟ้าเริ่มมืด ในที่สุดแชนนาก็เข้าใจว่าทำไมอัลเบิร์ตถึงขอให้เธอช่วย พวกเขายุ่งเกินไปจริงๆ แม้ว่าเธอจะเหนื่อยและเธอยังมีอะไรให้ทำอีกมากมาย กินข้าวกันก่อน จอร์จเสนอ อัลเบิร์ตบอกคุณเกี่ยวกับเงินเดือนของคุณหรือเปล่า เขาบอกว่าจะถูกหักออกจากส่วนแบ่งของเขา ดังนั้นอย่าบ่นเขาบอกว่างานยุ่งแบบนี้จะอยู่ได้ไม่กี่ปี เขาควรยืนกรานที่จะหาเงินก่อน ชานน่ามองไปรอบๆและพบว่ามีบางอย่างอยู่ตรงนี้เหมือนกับห้องกิจกรรมของวิสาดการ์ดคลับเพลงยังคงเล่นอยู่ข้างๆ มาทำความคุ้นเคยสัก 2-3 วันกันเถอะ จอร์จลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ถ้าคุณคิดว่ามันเหมาะสมก็ลองมาอยู่ที่ร้านโดยตรงก็ได้ เงินเดือนจะทำให้คุณพอใจอย่างแน่นอน เขารู้สึกว่าไม่เหมาะสมที่อัลเบิร์ตจะจ่ายเงินเดือนให้แชนน่า แล้วพวกเขาก็จะไม่มีโอกาสบ่นเกี่ยวกับความเกียจคร้านของผู้ชายคนนั้น ใช่เราไม่สามารถปล่อยให้อัลเบิร์ตใช้เรือแกลลอนของเขาเองจ่ายเงินให้คุณได้ ไม่เช่นนั้นเราจะบ่นเกี่ยวกับเขาในอนาคต เฟร็ดเห็นด้วยกับข้อเสนอของจอร์จ เราต้องไม่ปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นประสบความสำเร็จ ไม่เช่นนั้นเขาจะทิ้งทุกอย่างไว้ที่เราในอนาคต ลีจอร์แดนก็เห็นด้วยกับการตัดสินใจของเฟร็ดและจอร์จ เราจะหารือเรื่องนี้กันทีหลังฉันมาช่วยชั่วคราว ชาน่าไม่เห็นด้วยทันทีจึงเปลี่ยนหัวข้อ ตอนนี้คุณกับแองเจลิน่าอยู่ที่ไหน เธออยากเล่นบอล เฟร็ดก็ทำอะไรไม่ถูกเลยแม้ว่าเขาจะสนับสนุนแองเจลิน่าในการเล่นบอลก็ตาม ใช้เวลาของคุณอย่ารีบเร่งในการไล่ล่าผู้หญิง แชนน่าพูดด้วยรอยยิ้ม แองเจลิน่าชอบคุณจริงๆ อย่างไรก็ตามเธอจะไม่ยอมแพ้ควิดดิชง่ายๆ ดังนั้นคุณอาจต้องรอสักพักหนึ่ง ฉันรอได้แต่ฉันเกรงว่า เฟรชยังพูดไม่จบประโยค หลังจากที่คู่รักหลายคู่เรียนจบจากโรงเรียน พวกเขาก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆหายไป คุณประโยชน์ที่นี่ดีมาก ชาน่ามองไปที่พาสต้าทะเลอิตาเลียนที่เสิร์ฟแล้วเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว เธอรู้ว่าเฟร็ดกังวลเรื่องอะไร ใช่เราทำงานล่วงเวลาและกินของว่างยามดึก ถ้าไม่มีของอร่อยพวกนี้เราทุกคนคงสงสัยว่าเราจะรอดไปได้ จอร์จเข้าประเด็นนี้อย่างเข้าใจ จะมีซุปผักแบบอิตาลีด้วย ทีหลังก็อร่อยไม่แพ้กัน พลาด